สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามานะฮะส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมพามาชมนะฮะรถดัมใช้งานสักหนึ่งคันสำหรับท่านใดที่หารถกระบะติดดัมไว้ใช้นะฮะคันนี้ก็จะเป็นรุ่น Toyota Hilux Revo จดทะเบียนปี สองห้าหกหนึ่ง นะฮะคันนี้เป็นรถมือเดียวเดิมของเขาก็จะเป็นกระบะธรรมดานะครับผมนะผมก็เลยเอาไปติดตั้งในส่วนของดัมนะฮะเพื่อมาใช้งานสำหรับท่านใดที่มีจุดประสงค์ในการใช้งานที่ต้องการความทนทานแล้วก็ ขึ้นของง่ายลงง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นประเภทก่อสร้างหรือว่าจะเป็นประเภทนะฮะผู้รับเหมาเอาไว้ขนเหล็กขนหินขนทรายนะฮะหรือเราจะไปขนปาล์มแล้วแต่จุดประสงค์ของเรานะครับ ส่วนราวข้างตัวด้านข้างตัวนี้นะครับมันสามารถเปลี่ยนได้เราก็ไปทำตัวสูงขึ้นได้ถ้าสำหรับท่านใดที่ บรรทุกสิ่งของที่มันเบานะฮะเพื่อต้องการความสูงก็สามารถเปลี่ยนตัวข้างนี้ได้เนี่ยตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวท้ายมันขึ้นไปได้นะครับเหล็กตัวดำๆนี้ก็สามารถถอดได้นะครับผมนะฮะอันนี้ก็รับรองน้ำหนักดำได้ประมาณ สี่ถึงห้า ตันนะครับผมนะ สี่ถึงห้า ตันนะครับรับประกันชุดดำ นะฮะสองปีเต็มนะครับผมนะคันนี้ก็พร้อมใช้งานเลยนะครับเป็นดัมไฟฟ้านะครับไม่จุกจิกนะครับผมไม่มีปั๊มน้ำมันแยกที่ตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นปั๊มที่อยู่ตรงนี้เลยที่มันทำงานเลยแล้วก็ค่อยจ่ายไฟระบบจ่ายไฟมากด control ขึ้นลงได้นะฮะแต่การที่จะ ใช้งานนะฮะ เพื่อ ประหยัดแบตนะฮะเราควรสตาร์ทแล้วก็เปิดดัมนะฮะ ก็ถ้าเราจริงๆอ่ะมันสามารถเปิดได้ตลอดไม่ว่าเปิดสวิตช์กุญแจไม่เปิดนะฮะแต่ว่ามันจะกินไฟทำให้แบตเสื่อมไวรถคันนี้ผมโมเพิ่มก็คือติดตั้งชุดแต่ลมนะฮะถังลมแบบเติมนะฮะตัวนี้เพิ่มแล้วก็ใส่ล้อเป็นกระทะผ่าให้นะครับเป็นยาง เอ็กซ์ ซี ดี ทู ให้แล้วก็ ติดตั้งพวกนี้เพิ่มนะฮะก็คือการ์ดชุดแต่งเพิ่มนะฮะ ชุดแต่งตัวนี้เพิ่มแล้วก็ระบบไฟเลี้ยวไฟด้านบนด้วยนะครับ นะติดคิ้วพวกนี้ให้พร้อมใช้งานฟิล์มพวกนี้ติดให้ใหม่นะฮะดูภายในนะ ภายในนี้ครับเป็นกระจกไฟฟ้าแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ได้แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ นะเล่มเอกสารพร้อมโอนนะคันนี้มาดูเล่มนะครับ อ่ะนะครับเล่มเดิมอยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับจดทะเบียนที่กาฬสินธุ์เครื่องยนต์ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับหรือว่าเครื่องยนต์ สองพันสี่ นั่นเองนะครับ จัดผ่าน Toyota Leasing นะครับหลังจากนั้นก็รับโอนเมื่อปี หกหกนะฮะลูกค้าก็เลยขายนะครับ แล้วก็นะครับ ผมเอาไปติดดัมที่อุดรนะฮะก็เลยให้เขาลงระบบให้เรียบร้อยนะครับวิศวะรับรองเรียบร้อยเป็นกระบะบรรทุกยกดัมได้มีเสริมข้างนะครับแต่ก็เป็นเจ้าเดียวยังเป็นเจ้าเดียวยังเป็นชื่อเจ้าเดียวอยู่นะครับผมภาษีห้าร้อยเก้าสิบบาทถูกมากนะครับหน้าสิบแปดมาดูกันนะหน้าสิบแปดมีแจ้งใช้รถตั้งแต่วันที่จดทะเบียนกาฬสินธุ์แล้วก็โอนกรรมสิทธิ์จาก Toyota Leasing ดัดแปลงสภาพ เสริมรับรองแหนบบรรทุกระบบไฮดรอลิกยกเทดัมได้เนี่ยพวกนี้ก็คือลงระบบได้แล้วนะฮะลูกค้าก็ไปโอนง่ายๆนะครับไปแจ้งย้ายต่างจังหวัดโอนได้เลยนะครับแล้วก็นะครับวันที่ต่อภาษีก็ไม่ยากก็เข้าตรวจทั่วไปนะฮะเพราะว่าวิศวะรับรองลงเล่มให้เรียบร้อยนะฮะ อ่า เนี่ยพวก book service พวกนี้ยังอยู่ครบนะฮะ เป็นรถบ้านจริงๆนะฮะไม่ใช่รถประมูล ไม่ใช่รถโทรมๆมาทำนะฮะรถคือรถปกติเลยที่ผมเอามาทำนะฮะ เบาะพวกนี้ไม่ชำรุดฉีกขาดนะครับสวยนะครับไมล์คันนี้วิ่งอยู่ สองแสน นิดๆความเดิมนะฮะดูความเดิม ดูเป็นอาร์คเดิมหมดนะฮะ นะฮะเดิมๆ อ่ะเดี๋ยวจะร้อนโทรศัพท์จะร้อนกลัวจะตัดนะฮะเนี่ยถ้าทรง ซี ดีนะครับไม่ใช่ว่าบิวบิวมาโทรมๆมาทำนะฮะก็คือรถ เป็นกระบะธรรมดานะครับนะฮะ ไม่ใช่ว่ารถเป็นตู้แห้งหรืออะไรเอามายกทำนะฮะ เนี่ยพวก ดัมใหม่นะครับเป็นดัมใหม่รับประกันสองปีมีราวราวตัวนี้ถอดได้นะครับอันนี้เขาทำมาไว้เพื่อวางเหล็กนะครับที่จะวางเหล็กไปด้านหน้าเอาออกก็ได้ไม่ได้ใช้ก็ได้ตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้ก็ยิงน็อตตัวเดียว ทำสูงขึ้นมาก็ได้นะครับผม นะฮะ แถบยางอะไรทุกอย่างก็อยู่ครบนะฮะ ดูฝั่งนี้นะครับดูฝั่งคนขับ ฝั่งคนขับนี่ครับเมดาร์กเดิมๆนะครับไม่คว่ำนะฮะไม่ใช่รถคว่ำๆหรือว่าชนหนักมาทำมาบิ้วนะครับ ก็คือรถใช้งานปกติพวงมาลัยพวงมาลัยพวกนี้ยังสวยแอร์แบ็กนะครับกุญแจรีโมทแท้ทั้งสองดอกนะครับเนี่ยไมล์สองแสนนะฮะ อันนี้คือเดิมๆแท้ๆนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องเดี๋ยวผมพาฟังเสียงเครื่องยนต์เลยแล้วกันนะฮะพวกนี้ต้องเหยียบคลัตช์สตาร์ทนะครับ นี่นะครับก็จะมีท่อซิ่งนิดนึงเสียงหวานๆนะฮะ ดูห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้ได้ระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับ นะฮะ ได้ระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยหม้อน้ำแท้เดิมคานหน้ายังเป็นคานเดิมนะฮะเนี่ยคานอาชัดเจน น็อตพวกนี้ยังเดิมนะครับซุ้มซอกเดิมนะฮะ เนี่ย เดิมๆคาแนวชัดเจนคานี้ก็เดิมไม่ดักเดิมนะครับเพจเดิมมอกเดิมมีฝากระโปรงอ่ะที่เคยเปลี่ยนมานะครับกันความร้อนยังอยู่ นะฮะก็น่าจะตีเคลมประกันนะฮะน่าจะมีสะกิดนิดนึงตรงปลายฝากระโปรงแล้วก็เปลี่ยนนะเพราะว่าพวกชายคานล่างต่างๆนะครับยังเดิมหมด ไม่มีกระแทกนะฮะโอเคนะฮะเดี๋ยวผมพาลองขับนะฮะแล้วก็ พาดูในการใช้ดัมนะฮะ นะครับ อ่า สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจรถคันนี้ก็ปรับราคาลงอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเล่มเอกสารพร้อมโอนจัดส่งฟรีทั่วไทยนะฮะแล้วก็แถมน้ำมันให้เต็มถังส่วนเล่มเอกสารลูกค้าไปแจ้งย้ายต่างจังหวัดโอนได้เลยนะครับ อ่ะนะครับการลงดัมก็ลงง่ายนะครับมีขึ้นลง นี่แค่นี้นะครับ ก็กดลงนะฮะ ลงง่ายขึ้นง่ายนะครับ ฝาข้างอะไรทุกอย่างเปิดได้หมดนะฮะสามารถเปิดได้หมด นี่นะครับแค่นี้เอง นะฮะ ลงนิ่มนวลนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองขับนะครับผมนะฮะไปลองการขับขี่ดู ขอรัดเข็มขัดแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ารัดเข็มขัดแล้วนะครับเพื่อความปลอดภัย นะฮะทีนี้เราจะลองขับนะครับผม ภาษีไม่ขาดนะครับหกเจ็ด นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจรถคันนี้ก็อยู่ที่ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปกติผมลงอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น นะฮะ ผมขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะฮะเล่มเอกสารพร้อมโอนไปแจ้งย้ายต่างจังหวัดได้เลยคันนี้ก็นะครับจัดส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ นะฮะทั้งสามอย่างแล้วก็นะครับ คันนี้ก็จะนะฮะ ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ด้วยนะครับนะฮะราคานี้เบาๆพร้อมใช้งานไม่ต้องไปทำนะฮะไม่ต้องไปหารถไปทำผมคัดสรรให้รถดีๆได้แล้วนะครับแล้วก็ติดตั้งดัมให้ใหม่เป็นระบบดัมที่ ดีไม่มีปัญหานะครับผม อ่ะนะครับไปดูการขับขี่นะฮะ อ่านี่ครับอัตราเร่งดีๆนะฮะ อ่ะประมาณนี้นะครับผมขอเข้าในปั๊มก่อนแล้วนะครับนะขอซื้อของนะฮะ ประมาณนี้เครื่องเกียร์ดีแน่นอนอัตราเร่งไม่ต้องห่วงนะครับ ทันใจแน่นอนไม่ต้องจุกจิกไม่ต้องได้คิดซ่อมเหมือนรถเก่านะครับมันได้รถใหม่ นะครับรถมันยังใหม่อยู่ก็ใช้งานสบายๆใจก็ maintenance แค่เปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องทั่วไปธรรมดานะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสนใจ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีจัดส่งทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ฟรีน้ำมันเต็มถังนะฮะของเหลวเปลี่ยนให้ สาม อย่างน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะครับผมนะฮะประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ